พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเนปาล พระราชมารดาทรงพระนามว่า พระนางสิริมหามายา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ราชกุลโกลิยวงศ์แห่งกรุงเทวทหะ ปัจจุบันคือตำบลลุมมีเด ประเทศเนปาล ได้มีพรหมทั้งแปดได้ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีลักษณะเป็นมหาบุรุษ คือดำรงตนในฆราวาสจะได้เป็น จักรพรรดิ ถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก แต่โกณฑัญญพราหมณ์ผู้อายุน้อยที่สุดในจำนวนนั้น ยืนยันหนักแน่นว่าพระราชกุมารสิทธัตถะจะเสด็จออกบวชและจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน
หลังประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาสิ้นพระชนม์ จึงทรงอยู่ในความดูแลของพระนางปชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระกนิษฐาของพระนางสิริมหามายา พระบิดาไม่ประสงค์จะให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นศาสดาเอก จึงพยายามให้สิทธัตถะพบแต่ความสุขของทางโลก เช่น สร้างปราสาทสามฤดู และเมื่ออายุสิบหกปี ได้ให้เจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกกับนางพิมพาหรือยโสธรา ผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระมารดา
ศึกษาเล่าเรียนจนระดับชั้นสูง ของการศึกษาทางโลกในสมัยนั้น คือ ศิลปศาสตร์ถึงสิบแปดศาสตร์ ในสำนักครูวิศวามิตร ศึกษาเล่าเรียนจนระดับสูง ของการศึกษาทางโลกในสมัยนั้น คือ ศิลปศาสตร์ถึงสิบแปดศาสตร์ ในสำนักครูวิศวามิตร เมื่อมีพระชนมายุยี่สิบเก้าปี พระนางพิมพาก็ให้ประสูติราหุลบ่วง เสด็จออกผนวช
จากนั้นจึงเสด็จไปที่แม่น้ำเนรัญชรา ในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อบำเพ็ญทุกข์โดยขบฟันด้วยฟัน กลั้นหายใจและอดอาหาร หลังจากทดลองมาหกปี ก็ยังไม่พบทางพ้นทุกข์ จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกกิริยา หันมาบำรุงพระวรกายโดยปกติตามพระราชดำริว่า เหมือนสาย ณควรจะขึงพอดีจึงจะได้เสียง ที่ไพเราะ ซึ่งพระอินทร์ได้เสด็จลงมาดีดพิณถวาย พิณสายหนึ่งขึงไว้ตึงเกินไป พอถูกดีดก็ขาดผึงออกจากกัน จึงพิจารณาเห็นทางสายกลางว่าเป็นหนทางที่จะทำที่จะนำไปสู่พระโพธิญาณได้ ระหว่างที่ทรงบำเพ็ญทุกกิริยาปัญจวัคคีย์
นางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสเพื่อไปบวงสรวงเทวดา ครั้นเห็นพระมหาบุรุษประทับที่โคนต้น อชปาลนิโครธ ต้นไทร ด้วยอาการอันสงบ นางคิดว่าเป็นเทวดาจึงถวายข้าวมธุปายาส แล้วพระองค์เสด็จไปสู่ท่าสุประดิษฐ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงวางถาดทองคำบรรจุข้าวมธุปายาสแล้วลง ทรงสนาน ชำระล้างพระวรกาย แล้วทรงผ้ากาพัดอันเป็นธงชัยของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ หลังจากเสวยแล้วพระองค์ทรงจับถาดทองคำขึ้นมาอธิษฐานว่า ถ้าเราจักสามารถตรัสรู้ได้ในวันนี้ ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป แต่ถ้ามิได้เป็นดังนั้นก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด แล้วทรงปล่อยถาดทองคำลงไปในแม่น้ำ ถาดทองคำลอยตัดกระแสน้ำไปจนถึงกลางแม่น้ำเนรัญชรา แล้วลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปไกลถึงแปดสิบศอก จึงจมลงตรงที่กระแสน้ำวน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จโปรดสัตว์และแสดงพระธรรมเทศนาต่อตลอดระยะเวลา สี่สิบห้า พรรษา ขณะนั้นพระองค์ได้ประทับจำพรรษาณ เวฬุคาม ใกล้เมืองเวฬาสี แคว้นวัชชี ทรงปลงอายุสังขารว่าอีกสามเดือนข้างหน้าจะปรินิพพาน โดยก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานหนึ่งวัน พระองค์ได้เสวยสุกรมัทวะที่นายจุนทะทำถวาย เกิดอาพาธลงพระพระโลหิต พระพุทธองค์เกรงว่านายจุนทะจะถูกลงโทษ จึงตรัสว่าบิณฑบาตที่ มีอานิสงส์ที่สุดมีสองอย่าง คือ เมื่อตถาคตพุทธองค์ เสวยบิณฑบาตแล้วตรัสรู้ และเมื่อเสวยแล้วปรินิพพาน